สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อนายภูรัตน์การดาว
ชื่อสไลวัฒน์รักษาวงศ์ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายปฏิพัฒน์ พิทักษ์ยาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรัชญาจันดีครับ
วันนี้ผู้ผมจะนำเสนอเรื่องชุดคิดรับวิทยุ เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม ครับโดยเราจะเริ่มต้นที่เสาอากาศก่อนครับ เสาอากาศทำการรับสัญญาณข้อมูลเข้าไปยังตัววงจรครับ
เพื่อทำการจูนนะครับ โดยมีตัวเออตัวเลือกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็
เลือกการขยายสัญญาณ
เลือกเลือกการเลือกการ
เลือกการ
สัญญาณ การสัญญาณ
เลือกการสัญญาณ ไอ เอฟ
เลือกสัญญาณความถี่วิทยุ
P ไอ เอฟ
ครับ เลือก ไอ เอฟ บอกมาปุ๊บเนี่ย พอได้สัญญาณปุ๊บเราทำการกรองความถี่กลางที่เราต้องการใช้ ถ้าเป็นของ เอ เอ็ม จะใช้ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ ถ้าเป็นของ
เอฟ เอ็ม สิบจุดเจ็ดเมกะเฮิรตซ์
เอฟเอ็มเจ็ดเมกะเฮิรตซ์ครับทำการอะไรต่อต่อเลย
ก็ทำการนำมาขยายเสียงนะครับ ขยายเสียง ออกมาสู่ลำโพงครับ
แล้วก็ทำการเข้าผ่าน pass detector เพื่อทำการแยกสัญญาณเสียงออกมาครับ จากนั้นก็เข้าทำการขยายเสียงให้มันดังขึ้นออกสู่ลำโพงครับ จบเลย